กับผมนายพรเทพพุทธฤดีสุขครับเป็นเจ้าของร้านไถ่เส็งสาขา2ครับ จุดเริ่มต้นอยู่ร้านที่ในตลาดหนองมนครับเป็นสาขาแรกสาขานั้นก็จะเปิดมาประมาณ 60-70 ปีแล้วครับตั้งแต่รุ่นอากงอาม่าครับของผมก็เป็นรุ่นที่3ครับก็เลยขยับขยายมาเปิดสาขาที่2ตรงถนนเลี่ยงหนองมนตรงนี้ครับ ก็จะมีครบวงจรทุกอย่างเลยครับไม่ว่าจะเป็นอิฐหินปูนทรายสีเหล็กทางร้านก็มีครบหมดเลยครับแล้วก็พวกอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ต่างๆก็มีครับมีท่อร้อยสายไฟท่อน้ำประปาท่อสีฟ้าท่อสีขาวอะไรเงี้ยมีครบหมดเลยครับสีเหลืองสีก็แบรนด์หลักๆที่ขายตอนนี้จะมี TOA JBP Super Safe Maxo ครับพิเศษส่วนใหญ่ตอนนี้ก็จะมีพวกโครงสร้างครับอิฐหินปูนทรายเหล็กก็จะเป็นสัดส่วนใหญ่ ก็จะดูที่ราคาก่อนครับผมจะเน้นราคาที่ค่อนข้างถูกแต่ว่ามีคุณภาพอันดับแรกก็อาจจะดูที่ตัวบริษัทก่อนครับว่าเป็นที่รู้จักมากไหมมีชื่อเสียงไหมอะไรเงี้ยครับเพราะการบริการหลังการขายเขาเป็นยังไงอะไรเงี้ย ก็ที่ผมพูดไปข้างต้นเมื่อกี้ครับค่อนข้างตอบโจทย์เลยในเรื่องคุณภาพกับราคาครับคุณภาพแบรนด์มีบริการหลังการขายที่ดีก็ส่วนใหญ่จะเป็นซิลิโคนพวกกาวตะปูพวกแดปอะครับที่มี feedback กลับมาว่าราคาไม่แพงแต่คุณภาพโอเคเลย ก็น่าจะเป็นเรื่องบริการกับที่จอดรถร้านเราบริการค่อนข้างทั่วถึงใช่เป็นจุดที่ค่อนข้างสะดวกครับรถไม่ติดแล้วก็หาที่จอดรถง่าย
ก็บ่อยอยู่ครับ ส่วนใหญ่ก็ของทั่วไปครับไอ้พวกอุปกรณ์ก่อสร้างครบอยู่ครับที่นี่แหละครับ เรื่องบริการดีไอ้ก็ของที่เราต้องหาไม่ต้องไปยุ่งยากนะมันบอกพนักงานเขาก็หาได้ให้เลยพวกอุปกรณ์ใบตัดหรือก็อะไรทุกอย่างนะเดี๋ยวเขาหาให้เราก็เอาตัวอย่างมาให้หรือว่าบอกเขาก็จัดให้เราเลย
มาบ่อยครับ การบริการครับเยอะครับเยอะซ่อมบำรุงครับ เป็นพวกอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆครับนี่ครบครับผมอ๋อวันนี้เอาไปเก็บขอบหน้าต่างครับ
บ่อยครับ
แล้วชอบตรงไหนบ้างครับ
ก็บริการดีครับ มีเยอะครับ
ก็คือ walk in แล้วก็ add ไลน์เข้ามาอะไรครับติดต่อสอบถามสั่งซื้อสินค้าถามราคาสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ผมโดยตรงได้เลยครับ 0982587608 หรือว่าทาง LINE ID ก็ได้ครับร้านของผมก็จะตั้งอยู่ที่ถนนเลี่ยงหนองมนนะครับถ้ามาจากถนนสุขุมวิทเส้นหลักก็จะเลี้ยวเข้ามาจากซอยธนาคารกสิกรสาขาหนองมนตรงมาเรื่อยๆจะเจอ2ไฟแดงของผมอยู่ไฟแดงที่2เลี้ยวขวามาครับก็ถ้าผ่านมาตรงถนนเลี่ยงหนองมนนี่ก็ลองแวะเข้ามาดูได้ครับร้านเราสินค้าราคาไม่แพงครับราคาสมเหตุสมผลแล้วก็ถ้าสั่งเยอะๆเรามีบริการส่งให้ด้วยเราส่งให้ฟรีเหมาะกับทุกกลุ่มเลยครับไม่ว่าจะเป็นอยากจะต่อเติมอยากจะซ่อมแซมหรือว่าสร้างบ้านใหม่เรามีครบวงจรหมดเลยครับ